เสียงขึ้นไลฟ์อยากดังนะเขิน
เออเออเออก็รู้ตัวว่าเสียงมันดังอ่ะก็เขินอ่ะก็รู้ว่าเบาเสียงสิ เฮ้ย รู้ตัวว่าเสียงขึ้นไลฟ์แล้วมันดังก็เบาเสียงดิเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวผม
จ้า
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงพี่ถาสุดสุดไมค์เองครับ
เสียงถาเบามากเราคน
ฮัลโหล
ด้วยตัวเองอะนะ
โอ้ยชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วว่ะ
ชัดแจ๋วเลย
แต่จะ
เสียงตบ
เราควรเราควรปิดเราควรปิดไลฟ์พี่ถาด้วยไหมไม่รู้โลพี่ถา
ดังมาก
เฮ้ยไม่ให้ปิดปิดทำไม
ปิดไลฟ์ถาดีกว่า
ปิดอยู่ดี
เฮ้ย
ปิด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 
เฮ้ย
ไม่ไม่ปิดเสียง
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวยอดมันตกเดี๋ยวยอดตกเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวเฮ้ย
ยอดไม่ตก
อ่ะปิดปิด
เฮ้ยทำไมเขาเถียงวะ
เสียงเฉยๆปิดเสียงเฉย
ปิดเสียงปิดเสียงเฉย
เขาเถียงวะเขาเถียงเราวะ ถ้าเขาปิดเสียงเราแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหมเช่นคำว่าเฮ้ยบ่นอะไรกันวะ
ไม่เชื่อใจกัน
คุยกับเราข้างในด้วยนะ
ปิดเสียง
เปิดตลอดเวลา
แล้วเราก็ไม่ได้ยินนะ
วีเป็นไงแชทเป็นงั้นสินะน่ารักจริงๆเลย